ฝันดีสองคืนแล้ว ฝันนั่นวันพระน่ะฝันว่าเพิ่นขนของขึ้นใส่รถเก๋งให้
ขน
จนห้องหลงทีบจนบอกว่าพอแล้วพอแล้วมันหลายแล้วอัน
ปาด
เฮาก็ย่านรถเฮาหนักเนาะเฮาก็ห้อง
โอ้ยเพิ่งอ่านเห็นค่ะฝนตกคุณแม่
ยากหลายเนาะยากไผมันคือว่าหั่นแหละ
ค่ะ ฝนมันตกแม่อันว่านก็ตกแต่เศร้าๆพุ่นน่ะ
เย็นชุ่มฉ่ำ
ค่ะ อันว่าสิ แม่ปล่อยเหรอบ่ค่ะเห็นส่งไลน์มา
ปล่อยแล้วปล่อยให้ FC แล้ว
โอ้ FC โทรเอาแล้ว
ตู้เอากับ สิแม่นตัวเดียวกันล่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
กสิปล่อยให้เบิกทรัพย์ไปปล่อยเป็นบุญเป็นกุศลครับปัน FC นำอยู่
แม่
คือทอดเป็นอาทิตย์แล้ว
<laughs> ค่ะ
เห็นแต่เพิ่นไป แอบซ่องเบิ่งอยู่เอ้าเฮาก็ยากสันดอกไปเบิ่งแต่ยามกลางคืนสันดอก
<laughs> ค่ะ งวดนี้อันเป็นจังไดแม่จับคู่มาแล้วบ่ค่ะ
จับคู่เรียบร้อยแล้วบ่หนีหาดอก
บ่หนีหามันบ่
เด็ก บ่
ค่ะ เอามีหาหยังแน่แม่
คิดว่ามา แม่นหยังก่อคะ
มีตัวใดแน่ค่ะงวดนี้
อันเดี๋ยวแม่อยู่ครัวเดี๋ยวอัน
โอ้จ้าจ้า
เข้าไปก่อนจ้ะเดี๋ยว
ฝันดีบ่ล่ะแม่
โอ้ ฝันดีสองคืนแล้ว ฝันนั่นวันพระน่ะฝันว่าเพิ่นขนของขึ้นใส่รถเก๋งให้
ขน
จนห้องหลงทีบจนบอกว่าพอแล้วพอแล้วมันหลายแล้วอัน
ปาด
เฮาก็ย่านรถเฮาหนักเนาะเฮาก็ห้องลงไต
จ้า
ไม่เอาไปให้มันเหมิดบ่เอาดอกสั้น
อืม
พ่อเราค่าเต็มแล้วสั้นเป็นถุงเป็นถุงมัด ของอันนี้อัน เพิ่นให้เอาใส่รถคันนี้ไปเพราะสั้น
ค่ะ
ทะเบียนรถก็7974นั่นล่ะแต่ว่า
974
จ้า974ทะเบียนรถแม่หมอนั่น
ฝันนั่นบ่ค่ะเนี่ย
ก็เลยว่า จะฝันบัดนี้คืนที่สองฝันอีก บ่เคยฝันโดนเราก็คือกันหั่นล่ะโดน ไปเก็บเห็ดปวกขาวน่ะ
ค่ะ
ขาวเจียกเพียกอยู่
เห็ดปัวขาว
ก็เลยว่าโอ้ เด็กกะสิ เขาอยู่ที่สันดอกก็เลยว่า
ค่ะ
เดี๋ยว
อืม
เอาละบ่นี่สิเอาละบ่
จ้าจ้า
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
<laughs> ค่ะ เอา อันนี้เป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขหยังกันเนี่ย
อันนี้เป็นเลขที่คำนวณออกมา
สามตัวบ่
ค่ะ
ค่ะ
295
295ค่ะ
285
285ค่ะ
แล้วก็อันจับคู่ล่าง
ค่ะ
สี่คู่มี54 58
54 58ค่ะ
57 59
57 59ค่ะ
อันนี้เลขลับนะเลขลับเจ้าที่เคยเข้า
โอ้เลขลับเนาะ
71นะ จ้ะเลขลับเขาให้เป็นบน8292
ค่ะ82 92
84 85
84 85
มีแค่นี้มีล่างสี่คู่ บนสี่คู่
82นี่เป็นบน
ค่ะเป็นบน
54เป็นล่าง
ขั้นมันสิลงล่างกันแล้วแต่บุญวาสนาคนซื้อ <laughs> แล้วให้วิ่งบน8
ค่ะ
8กับ2
แม่หมอวิ่งหาล่างบ่ค่ะ
ค่ะจะวิ่งหาล่างเลย
ค่ะ เป็นเลขมัก
มักนะ มัก
โอ้แต่บ่ได้คำนวณคำหยัง
คำนวณสิคำนวณออกมาตกหานี่แหละ
โอ้ โอ้ตกเลขหาล่าง อันนี้สูตรแม่หมอ
ค่ะอันนี้สูตรแม่ได้นี่54 58 57 59นี่ก็คือเลขเข้าเลยตัวนี้ชุดนี้ชุดล่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะบัดนี้เลข
ส่วนมากมันจะ
วิ่ง8กับ2นี่อันของเลขลับบ่ค่ะ
บน แม่นตัวนี่นะชุดนี่เพิ่นให้มานี่
อื
8กับ 2แล้วเพิ่นจับคู่ให้82
ม
92 84 85
ค่ะ ที่เพิ่นจับคู่ให้นี่
ค่ะ
อันนี้อันเป็นเด็กลาบที่เขาส่งให้แม่หมอ
คู่นี้เลย
โอ
คู่ 82 92 84 85นี่แหละ
้ ค่ะ
เลขวันอังคารเนาะ มันละคล้ายๆเก่าๆกันอันเฮ็ดตกมามันเป็น
ค่ะ
มันจับคู่ได้จังซี่ล่ะ
อืม
จับได้จังซี่ล่ะ
แต่ว่าความฝันนี่974ย้ำความฝันอีกรอบไหมค่ะ ความฝันแม่หมอนบ่ค่ะเนี่ย
ความฝันน่ะวัน ฝันเฮาละฝันว่าเพิ่นนั่นเอารถมาให้มื้อนั้นนั่น เอารถ ยางรถมันซึมก็เอาไปเที่ยนึงแล้วบัดนี้มื้อนั้นเอาไปล้างก็เลยว่าย่าแม่เอ้ย
ค่ะ
ปวดภายในเด้ออย่าออกยากหลาย ก็เลยว่า
ค่ะ
ปวดภายโอ้อยากให้ FC เพิ่นถือ3ตัวแตกอยู่เลยตุน เพิ่นซั่นดอก
ค่ะ
รถมาฝัน แล้วเขาละยกถุงอีหยังบุคือจังเนื้อกับว่าแม่นคือจังอีหยังหันเป็นนักนักเป็นของดีนี่ละสั่นเอาไปกิน้เขาวางซี่เขาว่าเอาไป้กินเด้อสั่นมันหลายสั่น
ค่ะ โอ โอ ค่ะ
แล้วเป็นผู้ชายขนขึ้นขนขึ้นขนขึ้นจนเต็มข้างหลังเรามาใส่เบาะหน้าเฮาอีกเฮาจนห้องเนาะ
โอ้ ได้คัก
ในความฝันน่ะ เฮาละย่านรถเฮาหนักมันหนักหลาย
อืม
ไอ้รถบื้อคือจนเทินขึ้นมาฮอดคอเฮาแหม
ปาด
อันตรงพวงมาลัยน่ะจนล้นมาใส่เฮาเฮาก็เลยห้องแต่นี่มันหลายแล้วพอแล้วค่ะก็เลยวางสิ
โอ้ หลายโพดหลายวะเนี่ย
หลายเกินเหตุเฮาก็เลยหลงห้องและโตนโลดในความฝันน่ะ
โอ
เบิกทราบ้
ค่ะ ทะเบียนรถ 974เนี่ย
เฮาก็เลยว่า ทะเบียน974นะ
อ
ลองซื้อดูมันอาจจะออกในรถนี่แหละ
ื ม คือสิได้คักแต่เนอกกันฝันดีจังสี่กับทะเบียนรถก็มีสิทธิ์มา
ห้อยไปฟาดไว้อะเด้อ4 ใบล่ะ
ปาด
เมื่อกี้ก็เฮาฝันเห็นเนื้อเนาะมันก็มีเนื้อแต่ว่าผู้ชายคนขึ้นนะเฮาก็ย่านมันเป็นหาบัดนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
อ๋อรอในความฝันน่ะใส่ชุดทหารพุ่นน่ะขนขึ้นให้น่ะ
โอ้ โอ้
รอสูงขาว
ค่ะ รอสูงขาว
ห้อยบ่แม่น แต่เด็กปูบ่ซั่นดอกคือรอคักแต่ซั่นดอก
เออ ค่ะ
ยังว่ามันไล่หาเบิกทรัพย์อยู่ตั้งแต่วันที่ 9พุ่นเด้อเฮาไล่หาโตนั่น9หรือ 10นี่ล่ะ
อืมค่ะ <laughs> หนูก็ เพิ่งได้อ่าน ไล่เขาเพื่อเอ้าแม่หมอเพิ่นสิปล่อยเลขแล้วตัวนี้ก็เลยโทรแต่เช้าก่อนเพราะว่าช่วงฝนสิตกมื้อนี้
เออ แม่นมันก็เริ่มอันมืดมากแล้วเด้นี่ทั้งนี้ก็ได้
ค่ะ มืดคือกันแม่นบ่ค่ะ
บัดนี้ FC โทรมาไม่เห็นเลขแม่เลยไม่เห็นเลขแม่เลย
ตัวเน้นนี่8558เลย
58ค่ะ แล้วก็วิ่งล่างเลยฟันธงล่าง5ตัวเดียว
เลขล่างมาหาอีกแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ อาจจะมาอยู่หลักสิบ
อืม อาจสิมาอยู่หลักสิบได้เนาะ
เขา อาจจะมาอยู่หลักสิบ แต่ว่าส่วนมากเลขเข้ามัน มักมาหลักสิบพันน่ะ
อืม
แล้วแต่เนาะไผอันมากก็ปล่อยให้เพิ่นเพิ่นบ่มาก
ค่ะ
ก็ผ่านเอา อยากให้ถือแต่ว่าฝันจังซี่น่ะ คิดว่าเลขเข้าล่ะ
แม่นอยู่ค่ะแม่หมอฝันดีแห้งจังได้ก็คิดว่าสิเข้าคือกัน
คิดว่าเข้า ฝันดีแห้ง ฝันดี
ค่ะ
ขาวจูนพูนอยู่เห็ดปวกบ้านเฮาน่ะ ที่ถือลอตเตอรี่บ่จัก18ใบละบ่งวดเนี่ยซื้อไว้
<laughs> ค่ะ
โคตรพ่อบักหม้อบักแตง
18ใบแล้ว
เฮาละมักหา เขาก็ซื้อว่ามักหา
อืม กันมาจะมาจังสี่เนาะแม่เนาะ
54งามที่สุดเป็นเลขวันอังคาร54 57 แต่ว่ามันก็มาตรงกับของแม่อยู่ได้เบิกทรัพย์อันที่ว่า ของแม่58ของเลขลับเพิ่นมา85
ค่ะ ตรงกันอยู่ค่ะ
สังเกตดีๆค่ะ สังเกตดีๆ มันมีตรงกันอยู่เนี่ยสองคู่ ค่ะขอให้
จ้า
FC ถูกเบิกทรัพย์ด้วยแหละ
จ้าตัว
ถือแค่
บางหันแม่หมอถ้ากระถือกอยู่หันถือกเลขวิ่งบ่เคยวิ่งจ้าเตียไปวิ่งลางหาก็เลยได้
500,000พุ่นไป
มันออก 65เนาะ
ก็ได้ นั่นล่ะ
เป็นแนวทางของแม่หมอนะครับ FC ครับผม ครับ ปล่อยก่อนวันเลขออกนะครับ FC ครับผมครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ